สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้นะครับ พี่น้องชาวบ้านหนองช้างลงนะครับ เรามาร่วมทำความสะอาดทางเข้าหมู่บ้านนะครับ ก็ โอ้สุดยอดครับพี่น้องนะครับ ชาวบ้านหนองช้างลงขอบคุณมากๆนะครับหมู่4บ้านหนองช้างลงเรานะครับ หมู่4นะครับ ช่วยกันนะครับทำความสะอาดหมู่บ้านนะครับ ตอนนี้นะครับ หมู่บ้านหนองช้างลงของเรานะครับ ทางเข้าหมู่บ้านนะครับ ได้ทำความสะอาดหมู่บ้านเรียบร้อยแล้วนะครับนะครับ ขอบคุณนะครับพี่น้องนะครับ ชาวหมู่4นะครับ ชาวหมู่4ด้วยนะครับ ที่ร่วมกันทำความสะอาดหมู่บ้าน นะครับสำหรับผมก็อยู่หมู่บ้านนี้แหละพี่แต่ผมไปอยู่นาแขม พอดีผมก็ไม่ได้ ยังไม่ได้นอนเลยนะครับ เพิ่งกลับมาจากเข้ากะ นะครับ โอ้โหครับพี่น้องเรานะครับ อันนี้ หมู่บ้าน หนองช้างลงนะครับ หมู่ที่4ตำบลกระบินอำเภอกระบินจังหวัดปราจีนบุรีของเรา นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ เก็บขยะทำความสะอาด นะครับเดี๋ยวโอขอสร้างภาพหน่อยสร้างภาพหน่อย นะครับสร้างภาพกันหน่อย นะครับ ขอบคุณพี่น้องนะครับ พี่น้องชาวบ้านหนองช้างลงด้วยนะครับ หมู่4นะครับ หมู่4ตำบล กระบินอำเภอกระบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีของเรานะครับนะครับ
เลยมาช่วยกันนะคะนี่มาจากสวิตเซอร์แลนด์นะคะมาทำความสะอาดช่วยกัน
นะครับ โอ้ โอ้มาจากสวิตเซอร์แลนด์เลยใช่ไหม เอาทำความสะอาดเนาะ นะครับกำลังทำความสะอาดอยู่นะครับพี่นะครับ ขอบคุณพี่น้องชาวบ้านหนองช้างลงด้วยหมู่4ตำบลกระบินอำเภอกระบินจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ นะครับ ความร่วมแรงร่วมใจกันพี่นะครับนะ บ้านเมืองจะน่าอยู่ขึ้นนะครับ ถ้าเราช่วยเหลือกันนะครับ สังคมช่วยกันนะ น่าอยู่มากเลย ผมก็ ยังไม่นอนเลยเพิ่งออกจากกะมา ซึมสลือ นะครับเอารถมาทำนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ด้วยนะครับ ผู้ช่วยด้วยนะครับ คณะกรรมการหมู่บ้านหนองฉลงด้วยนะครับ ที่ร่วมกันร่วมแรงร่วมใจกันนะครับเนาะ นะครับร่วมแรงร่วมใจกันนะครับนะครับ หมู่บ้านอื่นเอาไปเยี่ยงอย่างได้นะพี่นะครับ หมู่บ้านอื่นเอาไปเยี่ยงอย่างได้นะพี่นะครับ ช่วยกันนะพี่ บ้านเมืองเราน่าอยู่ขึ้นนะ ถ้าเราคนไทยช่วยเหลือกันนะครับพี่นะครับ ไม่ว่าเชื้อชาติไหนก็ช่วยกันได้พี่ นะครับช่วยกันได้นะครับ ทางเข้าหมู่บ้านหนองช้างลงนะครับ หมู่ที่4ตำบลกบินบุรีอำเภอกบินจังหวัดปราจีนบุรีของเรานะพี่นะครับ นะครับ เอาเป็นอย่างได้พี่เอาเป็นอย่างได้นะครับ หมู่บ้านเรานะครับ หมู่บ้านจะสะอาดถ้าเราช่วยเหลือกันนะครับ อย่านิ่งดูดายนะพี่นะช่วยกันนะครับ ช่วยกันชาวบ้านเรานะครับคนละนิดคนละหน่อยเนาะ โอเคครับโอเคโอเค